สวัสดีครับ พบกับ DevOpsSkills กันอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักกับ Cloud Run ซึ่งเป็น service หนึ่งของ Google Cloud Platform กัน Cloud Run เป็น Serverless อย่างหนึ่งที่เอาไว้ใช้สำหรับ deploy แอปพลิเคชันที่ build มาแล้วแล้วอยู่ในรูปของ Container Image นะครับ ข้อดีของ Cloud Run คือเราไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบในส่วนของ Infrastructure ที่เราจะเอาแอปพลิเคชันของเราขึ้นไป deploy ซึ่ง Infrastructure ตรงนี้จะถูกดูแลโดย Google Cloud อยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องสร้างเครื่อง VM ขึ้นมา เราไม่จำเป็นต้องสร้าง Kubernetes Cluster ขึ้นมา แล้วรับผิดชอบค่าใช้จ่ายตรงส่วนนั้น ที่ผ่านมาเราเคยทำงานให้กับลูกค้า เจ้าหนึ่ง เป็นหน้าเว็บธรรมดาที่เอาไว้โปรโมทสินค้าเอาไว้โชว์ของนะครับ ค่าใช้จ่ายเดือนหนึ่งที่ลูกค้าจะต้องจ่ายให้กับ Service Cloud Run เนี่ยตกอยู่ที่ 20 บาทต่อเดือน ซึ่งถือว่าถูกมาก แล้วก็ง่ายมากคือลูกค้าไม่ต้องมานั่งสนใจในการดูแลเครื่อง VM Kubernetes Cluster เอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Cloud Run มีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ มาที่ตรงนี้ เลือก Cloud Run ตรงนี้นะครับ เราจะต้องทำการ create service ก่อน แต่ก่อนที่เราจะทำการ create service เพื่อ deploy ตัวเว็บแอปพลิเคชันของเราเนี่ยขึ้นไปเนี่ย เราจำเป็นต้องสร้างแอปของเราก่อนให้อยู่ในรูปของ Container Image การที่จะสร้าง Container Image ได้ เราไปสร้างตัว Artifact Registry ก่อนเพื่อทำการเก็บ Container Image ของเรานะครับ Cloud Run จะมีข้อจำกัดอยู่อย่างหนึ่งว่า Container Image ที่เราจะมา deploy บน Cloud Run นั้น จะต้องถูกดึงมาจาก Container Registry ของ Google Cloud เท่านั้น ไม่สามารถที่จะไปดึงมาจาก Container Registry ของ Docker Hub หรือของที่อื่นๆได้นะครับ เรามาสร้าง Docker Registry ของเราก่อนนะครับ มาที่ Artifactory เลือก Repository จากนั้น Create Repository เลือก Format เป็น Docker ตั้งชื่อให้สื่อความหมายเช่นอันนี้เป็นงาน DevOps หรืออาจจะเป็นชื่อลูกค้าก็ได้ dev นี่นะครับ จากนั้นเลือก Region สิงคโปร์ กด Create ตอนนี้เราได้ Registry ขึ้นมาแล้ว เป็น repository หนึ่งที่ชื่อว่า DevOps นะครับ จากนั้นเราจะทำการ push Docker ของเราเข้ามาเก็บไว้ที่นี่ จากนั้นเราจะค่อยไป deploy container ของเราเนี่ยขึ้นไปบน Cloud Run อีกทีหนึ่ง เรามาสร้าง Docker ของเรากันนะครับ ผมจะใช้ตัว Cloud Shell เพื่อจะใช้เป็นที่ที่เอาไว้สร้าง Docker Image นะครับ ผมเปิดอีกหน้าจอหนึ่ง เดี๋ยวเราจะปิดหน้าจออันเก่านี้ออกไป เคลียร์หน้าจอก่อน จากนั้นผมจะสร้าง Docker ไฟล์ขึ้นมา 1 ไฟล์ ซึ่งผมมีคำสั่งของ Docker ไฟล์ไว้อยู่แล้ว ที่อยู่ใน Docker ไฟล์ อันนี้คือเราไปใช้ Base Image ของฟรีข้างนอกที่เอามาใช้งานเป็น Hello เว็บไซต์ของเราพอต่อเข้ามาก็จะส่งคำว่า Hello World ออกไปนะครับ เราไปใช้ของฟรีที่มีอยู่แล้ว เป็น Open Source ของ HashiCorp อยู่แล้ว และเดี๋ยวเราจะมา deploy มันขึ้นไปนะครับ ขั้นตอนถัดมา ใช้คำสั่ง build build เสร็จแล้ว push กลับเข้าไปที่ Docker Registry หรือ Artifactory Registry ของเรานะครับ Authorize ทำการ push เข้าไป จากนั้นให้เราไปดูที่ Artifactory Registry ของเราว่า มี Docker Image เข้ามาแล้วหรือยัง เข้ามาแล้วชื่อว่า Echo ผมจะไม่ลง detail ในเรื่องการใช้ push pull Docker หรือว่าการใช้ Artifactory Registry เพราะว่าเราเคยทำไว้แล้ว1คลิปนะครับ ลองไปดูคลิปเก่าๆของเรานะครับ จะมีเกี่ยวกับเรื่อง Google Artifactory Registry นะครับ แต่ว่าคลิปนี้เราจะเน้นในเรื่องของ Cloud Run นะครับ เอาละครับ ทีนี้เรามีสารตั้งต้นในการที่จะไปใช้ในการ deploy งานของเราขึ้นไปยัง Cloud Run แล้วนะครับ เรามาที่ Cloud Run ตรงนี้นะครับ กลับมาที่ Cloud Run ของเรา สร้าง Create Service นะครับ เลือกว่าจะเอา Docker Image ตัวไหนมาใช้นะครับ เราก็เลือกไปนะครับอันนี้คือจะเป็น Docker Registry ของเรา Artifactory Registry ของเรา มันก็จะ list มาให้ว่ามี Docker Image อะไรอยู่บ้าง มีเวอร์ชันไหน เราเลือกนะครับ กด select จากนั้นตรง Service Name จะให้ deploy แล้วชื่อ Service อะไรนะครับ เลือก Region เราจะให้เว็บของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่สิงคโปร์นะครับ เราก็เลือกสิงคโปร์ จากนั้นเราจะเลือกแบบให้เอาแบบเป็น CPU แบบนี้ไปก่อนก็ได้นะครับ แบบแรก แบบหลังจะต่างกันในเรื่องวิธีการคิดเงินนะครับ แบบนี้จะคิดตาม per request ด้วย จะมี free tier อยู่ 2 ล้าน request ต่อเดือนนะครับ ส่วนอันนี้จะไม่มี free tier ในเรื่องของ request แต่จะคิดตาม CPU กับ memory นะครับ เอาละผมเลือกแบบแรกไปก่อนนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นจำนวน instance ของ Cloud Run ที่จะมีได้ตั้งแต่ 0 ถึงเท่าไหร่ min ถึง max นะครับ ลักษณะของ Cloud Run ก็คือว่า เมื่อเรา deploy แอปขึ้นไปบน Cloud Run แล้วเนี่ย ถ้ามีการ connect เข้ามา request เข้ามา แล้วมีการใช้งาน มันก็จะสร้าง instance ขึ้นมา instance นี่อาจจะอยู่ในรูปของ pod ก็ได้ หรืออยู่ในรูปของ container ก็ได้นะครับ เราไม่รู้เป็นสิ่งที่ Cloud Run จัดการให้เราเอง แต่มันเรียกว่า instance นะครับ ในเวลาที่ไม่มีการใช้งานไม่มีการ request เข้ามา Cloud Run ก็จะทำการ scale down ลงมาให้เหลือ0ค่า0 instance นะครับทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายตรงนี้ นี่คือหัวใจหลักทำไม Cloud Run ถึงประหยัดค่าใช้จ่าย เพราะว่าใช้จริงเมื่อมีการ request เข้ามา ถึงจะมีการ scale ขึ้นมานะครับ แต่บางครั้งเราต้องการจะไม่ต้องมีการ scale ลงเหลือ0เราก็ตั้งตรงนี้เป็น 1 นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีค่าใช้จ่าย เพราะว่า CPU memory ก็จะกินไปเรื่อยๆ ที่เรายังมี instance ทำงานอยู่ ผมแนะนำว่าถ้างานของเราเป็นเว็บไซต์เป็นเพจธรรมดาที่สตาร์ทไม่ได้ใช้เวลานานมาก พอยิงเข้ามาใช้เวลาสตาร์ทนิดหน่อย แล้วก็โชว์หน้าเพจขึ้นมา แบบนี้ให้เป็นศูนย์ไป มันจะประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ ส่วนตรงนี้ให้เลือกเป็น 1 maximum ถ้าเกิดมี request เข้ามาถี่มากถี่มาก เยอะมากเนี่ย แล้วเราตั้งตรงนี้ไว้สูง ค่าใช้จ่ายเราจะเยอะ แต่ถ้าเราตั้งไว้ 1 โอเคละเว็บของเราอาจจะ serve traffic ได้ไม่ดี แต่ว่ามันก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรที่แพงนะครับ เราต้อง balance ดู ถ้าเราต้องการให้เว็บของเราเนี่ยสามารถที่จะสเกลได้อัตโนมัติ เราก็จะใส่เป็น 10 พอใส่ตรงนี้เป็น 10 ไม่ได้หมายว่าจะตั้งจำนวน instance ให้เป็น 10 เลยทันทีไม่ใช่ขึ้นอยู่กับจำนวน request เข้ามาว่ามากน้อยแค่ไหน Cloud Run จะเป็นคนจัดการเอง จะสเกลได้มากสุดถึง 10 และถ้า request ต่ำลงมาไม่มีการยิง request เข้ามาแล้วก็จะ scale down ลงมาให้อัตโนมัติที่0นะครับ หรือตามที่เราตั้งไว้ในตัว minimum ตรงนี้นะครับ เอาละครับเสียเวลาการอธิบายกับตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้คือหัวใจของ Cloud Run นะครับ ถ้าอย่างนั้นผมเซตตรงนี้ให้เป็น 1 นะครับ เพื่อเป็นการ demo ตรงนี้เลือกเป็น all ไป ส่วน authentication เนี่ย เราต้องการให้แอปพลิเคชันของเราเนี่ย Public สำหรับใครก็ได้เข้ามาดูเว็บไซต์ของเรานั้น พอต่อเข้ามาแล้วจะต้องไม่ได้มีการ authent อะไร ก็เลือกเป็น allow unauthenticated นะครับ จากนั้นกด create ตอนนี้ก็ deploy container ขึ้นไปบน Cloud Run แล้ว แต่ว่าจะสังเกตว่ามันมี error อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามัน error เพราะอะไร ตั้งใจจะให้มันมี error เพื่อที่ว่าเราจะได้มาดูกันว่าเราจะไป investigate พวก issue ต่างๆ ยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาดูที่ log กันก่อนนะครับ คือ Cloud Run เนี่ย เวลามัน deploy container ของเราไปปุ๊บ ตัว Cloud Run จะพยายามต่อเข้ามาหา container ของเรา โดยผ่านทางพอร์ตที่ container เราเปิดรอไว้ เพื่อเช็ค status ทำ health check ว่า container ของเราเนี่ย start ขึ้นมาพร้อมที่จะใช้งานพร้อมที่จะรับ request แล้วหรือยัง แต่บางครั้งตัว Cloud Run เนี่ยต่อเข้าไปหาตัวคอนเทนเนอร์ของเราไม่ได้ อาจจะเนื่องจากพอร์ตผิด หรือแอปมัน crash จริงๆ Cloud Run ก็จะ report error ออกมาแบบที่เราเห็นนะครับ เราก็จะมาไล่ดูกันว่า error เกิดจากอะไรแบบนี้นะครับเราก็ลองไล่ไปเราก็จะเห็นเป็นตรงนี้เราหาตัวที่เป็นสีแดงๆนะครับ จริงๆอ่ะผมรู้แล้วว่า error มันคืออะไรนะครับอยากจะเปิดให้ดูนิดหน่อยว่าเราดู log กันตรงนี้นะครับเอาละทีนี้สาเหตุของมันก็คือว่าพอร์ตที่ Cloud Run ต่อเข้าไปหาคอนเทนเนอร์ของเราเนี่ยมันยังผิดอยู่เรายังไม่ได้ไปเซตอะไรตรงนั้นนะครับ ให้เราทำการ edit and deploy new revision เราจะไปแก้ไขมันนะครับ ตรงนี้แหละเราจะระบุ container port ว่ารออยู่ด้วยพอร์ตอะไรนะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่า container port เราใช้พอร์ตอะไรอยู่ เราก็ต้องไปดูตัว Docker Image ที่เราไปเอามา install deploy บน Cloud Run เนี่ย มีการเรียกคำสั่งใช้งานยังไงใช้พอร์ตอะไรนะครับ ซึ่งตัวที่ผมใช้อยู่คือตัวนี้ครับ Echo Docker Image ตัวนี้เราไปใช้ของ HashiCorp ที่มีอยู่แล้วที่ Docker Hub นะครับ แล้วเราก็ทำการ build มันใหม่ แล้วก็ push ไปเก็บที่ Artifact Registry บน Google Cloud ของเรานะครับเรามาดูตรง scroll ลงมาข้างล่างนะครับ เราจะเห็นว่าวิธีใช้ของเขาเนี่ย เขาทำการ map port อันนี้ไปยังพอร์ตภายในคอนเทนเนอร์ตัวนี้ นั่นแสดงว่าพอร์ตคอนเทนเนอร์ที่มันสตาร์ทรออยู่เป็น default เลยคือพอร์ต 5678 นะครับ นั้นเราก็มาแก้ตรงนี้ ตรงนี้ครับ ให้เป็น 5678 นะครับ พอเรากลับมาดูตรงนี้อีกเราจะเห็นว่า อ๋อ เราต้องส่ง command ตรงนี้เข้าไปด้วยนะ ให้มันเพื่อที่เวลามี request เข้ามาฟึบจะให้ส่งเป็นคำว่าอะไรออกมา ต้องส่ง argument คือ ตัวนี้นะครับ ลบ text เท่ากับข้อความที่เราจะให้มันส่งออกมา เราก็มา container argument นะครับ ตรงนี้ ไม่อย่างนั้นมันจะ start ไม่ขึ้นนะครับ เราสามารถระบุ memory CPU ให้ต่ำกว่านี้ก็ได้ นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าแอปพลิเคชันของเราเนี่ยต้องใช้เยอะขนาดนั้นไหมนะครับ นี้ กด deploy อีกทีหนึ่งนะครับ รอสักพักหนึ่ง ตอนนี้เหมือนจะ deploy สำเร็จแล้วนะครับ พอมัน deploy สำเร็จเนี่ย เรากลับมาที่หน้าตรงนี้นะครับ ถอยกลับมาตรงนี้ เราจะเห็นว่านี่คือ service แล้วเราเข้าไปดูนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูลิงก์นี้อีกทีหนึ่งนะครับ ลิงก์นี้จะเป็น endpoint ที่ต่อเข้ามาหา แอปพลิเคชันของเราที่ deploy อยู่บน Cloud Run นะครับ ส่วนเรามาดูตรงนี้ตรง revision ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามีการ deploy ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 นะครับ ครั้งที่ 1 ตอนนี้ traffic มาที่ 0%ละ traffic ทั้งหมดจะวิ่งมาที่ ตัว revision ที่ 2 แทนนะครับ เรามาเปิดดูกันว่าหน้าตามจะเป็นยังไง แบบนี้นะครับ ถ้าพอจะจำได้ตรงนี้ก็คือ parameter -t ที่เราใส่เข้าไป สมมุติเราบอกว่าเราไม่พอใจเราอยากจะเปลี่ยนข้อความใหม่ นะ เราก็ไปทำการ deploy ใหม่นะครับ มาที่หน้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ edit จากนั้นเปลี่ยนตรงนี้ text ลบ เท่ากับ เช่นเปลี่ยนเป็นตัวใหญ่ hello world อย่างนี้ แบบนี้นะครับ กด deploy รออีกสักพักหนึ่งนะครับ จากนั้น เดี๋ยวเรามาดูกัน traffic ยังอยู่ที่ตรงนี้ 100% อยู่นะครับ ตอนนี้ย้ายมาตรงนี้ละ ย้ายมาตรง revision ที่ 3 ละนะครับ 100% จะมาอยู่ตรงนี้แทนละ เราลอง refresh ซิ เปลี่ยนละเห็นไหมครับ ในทางปฏิบัติจริงอ่ะ หน้าเว็บจะไม่ใช่แค่ Hello World ขอให้เราทำเป็นเว็บที่มันหน้าตาสวยๆ แล้วใส่มันไว้ใน Docker Image นะครับ จากนั้นก็ deploy มัน เราก็จะได้เว็บสวยๆ ไปใช้งานละ เราสามารถที่จะเปลี่ยนตรงนี้ map ตรงนี้ให้เป็น domain name ของเราได้ด้วย แต่ว่าขอเอาไว้เป็นคลิปถัดๆไปนะครับ คลิปนี้แค่ว่าพอให้เห็นภาพว่า Cloud Run ใช้ยังไง มีประโยชน์ยังไงนะครับ น่าจะจบละสำหรับคลิปนี้ ถ้ายังไง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย เพื่อที่ให้ทีมงานของเรามีกำลังใจในการผลิตคลิปที่มีคุณภาพเช่นนี้ออกมาเรื่อยๆ ขอบคุณมากครับ